ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาชี้แนะแนวทางการตรวจ ไม่ใช่ตรวจการแกะ จอ เปลี่ยนจอSamsung A12 นะครับ อาการก็คือจอแตก แหก น่าจะเกิดจากการหลุดมือ หรืออะไรก็แล้วแต่ และจะมาแนะแนวทางแค่ การถอด วิธีการถอด ถอดยังไง จะบอกไปถึงเฉพาะวิธีการถอดเท่านั้นนะครับถอดออก และตอนที่เอาเข้าก็คือ ก็เอาเข้าเหมือนเดิม แต่อยากให้รู้อยากเอาเฉพาะที่ว่า มันเป็นแก่นสารมากกว่าให้ได้ความรู้มากกว่าและเอาไปทำได้ ก็จะแค่จะถอดออกให้ดู หลังจากที่ว่า ถอดออกเสร็จแล้วก็จะได้แนะนำในคลิปต่อไปว่าวิธีเอาใส่ยังไงอะไรยังไง นะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาว นะครับ โอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยอันดับแรกก็ ต้องถอด ถาดซิมออกก่อน นะ ถอดถาดซิมออกก่อนนะครับ ก็ดึงถาดซิมออก จากนั้น เราก็ มาเอาฝาหลังนี่ออกก่อน ฝาหลังนี่มันจะมีช็อกเก็ตอยู่ตรงนี้ สวิตช์ช็อกเก็ต แล้วมันจะติดฝาข้างหลังต้องให้ระมัดระวัง เวลาเอาออกก็ ใช้ งัดส่วนนี้ออกก่อนแต่อันนี้เราก็หาร่องรอยกันเครื่องนี้ เอาฝาหลังออกก่อนแล้วกัน ก็ใช้เป็น อะไรก็ได้ที่มันบางๆมาแซะนะครับมาแซะออก เพื่อ จะได้ไม่ทำให้ บอดี้ มันเสียหาย ก็ หาช่องที่ว่ามัน นะครับนี่ครับ เมื่อมันลงไปแล้วก็ เราก็กด หรือ ถ้าว่า คนมีเล็บยาวก็ใช้เล็บก็ได้นี่ใช้เล็บกรีดแบบนี้นะครับ ครับ โอเค ใช้เล็บก็ได้ แล้วเราก็ดูตำแหน่งจุดนี้ให้ค่อยๆค่อยๆงัดขึ้นมา มันมีช็อกเก็ต แพรสวิตช์อยู่ กลัวมันขาดงานจะงอก ก็ค่อยๆนะครับ นี่ครับ เราก็ ใช้เล็บก็ได้ เล็บใครยาวๆ ไม่ยาวก็ของผมก็ไม่ค่อยยาวแต่ว่าก็โอเคใช้ได้ โอเค จากนั้น เราก็มาหงายขึ้นคว่ำมาทางนี้ เพราะว่าสวิตช์ สายแพรสวิตช์มันอยู่ตรงนี้ ต้องทำต้องใจเย็นๆนะครับ ให้ระมัดระวัง อย่าให้ มันเกิดงานงอกขึ้นมา เกิดความเสียหายขึ้น แล้วก็เอาช็อกเก็ต สายแพรนี่ออกครับ นะครับ ช็อกเก็ตสายแพรฝาหลัง ออกก่อน แล้วก็ ตั้งไว้ก็จะเหลืออยู่พันนี้ พอเหลือพันนี้ปุ๊บ คลายน็อตพวกนี้ฝาครอบตรงนี้ออก ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดู เพื่อ ประโยชน์ของท่านเอง เราใจร้อนมันก็จะทำให้ ของเสียหาย ก็เอาน็อตพวกนี้ออก เนี่ยก็ต้องคอยดูดีๆ ถ้าเราเอาออก หมด แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย โคตรไม่รู้ โอ้ ตาย จากนั้นเราก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เสียง แทรกเสียงรบกวน ก็ไม่ได้ยิน เราก็เอาตัวนี้ออกก่อนฝาครอบตัวนี้หาอะไรแซะ ออก นะครับหาอะไรแซะออก เขาทำมาดี เหมือนกับว่าน็อตมันออกหมดแล้ว โอ้ <laughs> ใจเย็นๆ นี่นะครับ เครื่องนี้มันไม่เคยถอดมันก็ถอดยาก นิดหน่อย จากนั้นเราก็ อันนี้เป็นสายแพรจอ ก็ กดออกอันนี้แบตเตอรี่ กดออกก่อน จากนั้น ก็มาถอดฝาครอบหลัง ออกก่อนนะครับ เนี่ยขั้นตอนการเอาออกก็จะประมาณนี้ก็ คนที่ดูก็ใช้ มือถืออีกเครื่องถ่ายไว้ก็ได้ เพื่อจะได้ว่า ถ้ากลัวจำไม่ได้ นะครับ มัน เครื่องไม่เคยถอด มันก็จะประมาณนี้นะครับก็เอาสายแพรตัวนี้ออกปุ๊บ ก็แค่นี้ แล้วก็ เอาแบตเตอรี่ออก มันจะเป็นสายแพรตัวนี้จะเป็นช็อกเก็ตอยู่2อันนะครับต้องเอาลง ให้เข้าร่องมัน เนี่ยวิธีการก็ จากนั้น ก็ดึงเอาแบตเตอรี่ออกเพื่อ ไม่ให้มันเกะกะ หลังจากเอาแบตเตอรี่ออกเสร็จปุ๊บก็มาแกะมาเลาะหน้าจอพวกนี้ออกเนี่ยอันนี้มันแตกมันแตกแล้วมันง่ายอยู่ ก็เลาะ ออกให้หมด ถ้าใครมีเครื่องเป่าลมร้อนก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่า ถ้าว่าไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนจะใช้เป็นพวก น้ำยา ล้างบอร์ดหรือว่า นั่นแหละ น้ำยาล้างบอร์ดก็ได้ ค่อยๆหยอดทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็เลาะไป นะครับ ก็ นี่คือวิธีการถอดอันนี้บอกเป็นคร่าวๆหลังจากนั้นถอดเสร็จเอา ดันหน้าจอออก ก็ยกออกมาทางนี้แล้ว พอเอาจอตัวนี้ออกมาเสร็จตัวที่นี่ก็เราก็เก็บ เก็บกาวเก่า ทำความสะอาดกาวเก่าเสร็จ เราก็ เอาจอที่สั่งมาใหม่มาลอง ก่อน อย่าเพิ่งประกอบนะครับลองก่อน ลองเสียบก่อน พอจอ มันติดทัชสกรีน ทุกอย่างเทสทุกอย่างได้โอเคแล้วก็ประกอบก่อนที่จะประกอบก็ เราก็หยอดกาวใช้กาว ตัวนี้ก็ได้ครับอันนี้ผม กาว บางร้านเขาก็แถมมากับหน้าจอที่เราสั่ง นี่แหละใช้กาว หยอดถ้าว่า เขาไม่ได้ไอ้นี่ก็มันก็มี ที่ร้านเขาก็มีขาย แบบนี้ เบอร์นี้ก็ใช้ได้ แล้วก็ค่อยๆหยอด ตามร่องที่เราทำความสะอาดเนี่ย ให้หมด ไม่ต้องลงเยอะนะครับลงพอประมาณให้มันพอหน่อยๆ หลังจากนั้นเราก็ใช้ จอใหม่ ค่อยๆสอดสายแพรเข้ามาทั้งสอง ช่องใครช่องมัน สอดเข้ามาปุ๊บก็ค่อยๆประกบ พอประกบลงไปปุ๊บ ประกบลงไปเสร็จ ใช้ยางวง รัดก็ได้ครับเพื่อให้มันยึด แล้วก็ใช้มือลูบกาวตรงขอบๆนี่ออกเพื่อให้ มันดูดีให้มันเนียน ครับหลังจากนั้นก็เราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม ก็ เอาฝาครอบ ตรงนี้เข้ามาประกอบ ฝาครอบข้างบน ก็ประกอบ ก็ต้องใส่ซ็อกเก็ตพวกนี้ก่อนนะใส่ ซ็อกเก็ต บน ล่าง แล้วก็ซ็อกเก็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ มาใส่ ซ็อกเก็ตแพรสวิตช์ตรงนี้ ก็ประกบเข้าไปอันนี้ก็ไขน็อตเข้าไปไขน็อตเข้าไปไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เพราะว่าถ้าทำให้ดูก็เสียเวลามัน คลิปมันก็จะยาว ก็เป็นแนะแนวทาง เพื่อ ให้ดู ว่าเขาทำกันยังไง นะครับหลังจากนั้นพอเราประกบเสร็จอะไรเสร็จก็เปิดเทส แล้วก็นั่นแหละ ก็ใช้ยางวงรัด ไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาแกะแล้ว กาวก็พอกาวแห้งแล้วมันก็จะเรียบเนียน แต่พอทาเสร็จรัดกาวก่อนรัดกาวนี่ให้ลูบตรงนี้เผื่อว่ากาวจุดไหนที่มันโผล่ขึ้นมาเยอะเราก็ได้เอาออกไง ตอนที่มันไม่แห้งนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ แก่ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะทำเองแกะเองในรุ่นนี้ Samsung A12 นะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้ ก็แกะให้ดูตอนประกอบก็แกะออกมายังไงก็ประกอบอย่างนั้นให้ระมัดระวังตรงไหนอะไรยังไง คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป กราบขอบพระคุณครับ